แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับเรือรบของไทยปี 2025 พร้อมชื่อช่องว่า Bike Club โดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Club ช่องของเรานำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารทั้งทางบก ทางอากาศและวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งพาหนะที่ทรงพลังและน่าทึ่งของกองทัพเรือไทย นั่นคือเรือรบใหม่ปี 2025 ที่ทั้งล้ำสมัยและน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เรือรบรุ่นใหม่ของประเทศไทยในปี 2025 นี้เป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทย โดยได้รับการพัฒนาให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระบบควบคุมอัตโนมัติและการติดอาวุธที่ครบครันสำหรับการปกป้องน่านน้ำไทยและการปฏิบัติภารกิจในระดับสากล เรือรบรุ่นใหม่นี้ถูกจัดอยู่ในประเภทเรือฟริเกต หรือเรือพิฆาตเบาซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเรือดำน้ำ เครื่องบินและเรือผิวน้ำของศัตรูได้อย่างแม่นยำ ด้วยระบบเรดาร์ 3 มิติและโซนาร์ใต้ทะเลที่ทันสมัยเรือสามารถปฏิบัติภารกิจตรวจการและป้องกันภัยทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง ความเร็วของเรือลำนี้อยู่ที่ประมาณ 30 นอตหรือเกือบ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเรือรบขนาดใหญ่ ตัวเรือมีความยาวประมาณ 120 เมตร และสามารถบรรทุกลูกเรือได้มากกว่า 150 นายพร้อมระบบอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่บนเรือ เรือรบ 2025 นี้ยังติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน และขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรืออีกทั้งยังมีปืนใหญ่หลักขนาด 76 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้ทั้งเป้าหมายบนพื้นดินและอากาศ รวมถึงระบบ CIWS สำหรับการป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธที่เข้ามาใกล้ อีกหนึ่งความสามารถที่น่าทึ่งคือดาดฟ้าด้านหลังที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางได้ ทำให้เรือสามารถนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นลงได้ทันทีระหว่างภารกิจ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการลาดตระเวนและการกู้ภัยทางทะเล ในแง่ขององค์การควบคุมเรือใช้ระบบควบคุมแบบรวมศูนย์ที่สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ทำให้สามารถรับข้อมูลแบบเรียลไทม์และออกคำสั่งได้อย่างรวดเร็วระบบสื่อสารและเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้รับการออกแบบให้สามารถทำงานในทุกสภาพอากาศและกลางคืน เรื่องของราคาเรือรบลำนี้มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาท หรือประมาณ 280 ล้านดอลลาร์ โดยเป็นงบประมาณที่ผ่านการอนุมัติจากกระทรวงกลาโหมเพื่อยกระดับความมั่นคงของประเทศไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ราคาจะสูงแต่ก็นับว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความสามารถที่ได้รับ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมต่อเรือในประเทศ เพราะบางส่วนของเรือลำนี้ผลิตโดยบริษัทต่อเรือของไทยร่วมกับบริษัทพันธมิตรจากต่างประเทศ สิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบของเรือลำนี้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยมีระบบจัดการของเสียและน้ำเสียในตัวเรือ เพื่อให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด และยังใช้เครื่องยนต์ประหยัดพลังงานแบบดีเซลไฟฟ้า ที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การเข้าประจำการของเรือลำนี้จะช่วยเสริมศักยภาพของกองทัพเรือไทยอย่างมหาศาล ไม่เพียงแค่ในพานกิจการปกป้องอธิปไตย แต่ยังรวมถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม การช่วยเหลือผู้ประสบภัยการรักษาความสงบในน่านน้ำสากล และการเข้าร่วมการฝึกร่วมกับกองทัพเรือประเทศพันธมิตร อนาคตของกองทัพเรือไทยในปี 2025 จึงเป็นที่จับตามองเพราะนอกจากเรือลำนี้แล้วยังมีโครงการเพิ่มเติมในการจัดหาเรือดำน้ำและเรือตรวจการไกลฝั่งอีกหลายลำ ซึ่งจะช่วยยกระดับศักยภาพของกองทัพในภาพรวมอย่างมีนัยสำคัญ เราหวังว่าเรือรบลำนี้จะสามารถปกป้องน่านน้ำไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความพร้อมของประเทศไทยในยุคใหม่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมช่องไบค์คลับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นยาวขึ้นหรือแบบเฉพาะทาง เช่นเจาะลึกเทคโนโลยีหรือประวัติการพัฒนาเรือ บอกผมได้เลยครับ